โยสวัสดีครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องนักบาสยูทูบเบอร์นะฮะวันนี้เรามาบุกถิ่น บุกถิ่นอัสสัมชัญว่ะเย้ไง ตอนนี้เรามาถึงอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะซึ่งบอกเลยว่ามีแต่แบบแหล่งรวม แหล่งรวมนักบาสชั้นยอดของประเทศ คือถ้าเป็นรุ่นผมเนี่ยอัสสัมชัญทิวไผ่งามกรุงเทพคริสเตียนสามมสามสามโรงเรียนนี้คือเป็นแบบ โคตรเก่งอ่ะเออแต่บอกเลยว่าวันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้ถ่ายไหมนะผมอะแค่แค่มาถ่ายรับ น้องๆปัดฉิมซึ่งน้องๆก็น่ารักมากนะเดี๋ยวเปิดภาพให้ดูปั๊บ
โอเคครับ ตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ข้างล่างใต้ description นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะ
อ่านะ ถ้าเกิดชอบอยากได้แบบถ่ายรูปวันปัจฉิมหรือว่า รับปริญญาก็จ้างได้นะครับ
อ่าโอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นเสียงพากย์แทนนะครับ จริงๆแล้วผมไปถึงสนามแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ผมไม่ได้ขออนุญาตเขามาถ่ายที่โรงเรียนนะฮะ ซึ่งก็ไม่อยากเปิดเผยความลับของโรงเรียนหรือว่าของทีมบาสนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือถ่ายไม่ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เอามาลงในนี้ดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดทุกคนช่วยกันกดไลค์กด subscribe แล้วเราก็อาจจะได้ยื่นขอเรื่องเพื่อไปถ่ายที่นี่โดยเฉพาะนะครับผม ก็ถ้ายอด subscribe ถึงหรือว่าแบบเป็นการรีวิวให้โรงเรียนด้วยก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วทำให้คลิปเราเติบโตด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับทุกคนก็คือเมื่อกี้เราไปอัสสัมชัญมาแล้วใช่ป่ะแต่ว่าสนามพวกเนี้ยเราถ้าเราไม่ทำเรื่องหรือว่าขอเราไม่มีทางเล่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นสนามแบบส่วนตัวนะแบบว่ามี เจ้าของเจ้าที่คือถ้าเกิดเราจะไปถ่ายรีวิวหรือว่าอยากจะไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ในสนามเขาอะเราต้องเขียนพวกเอกสารเอกสารไปนะครับซึ่งถ้าเกิดช่องเราดังกว่านี้ ทำได้แน่นอนครับสักสักสักหมื่น sub อย่างเงี้ยเราอาจจะขอเขาไปเล่นหรือว่าขอเขาแบบ เข้าไปถ่ายการทรงการซ้อมหรืออะไรอย่างนี้เพื่อแบบเป็นการโปรโมทอะไรนะฮะแต่ว่าถ้าเกิด อยากให้ถ่ายก็นะครับก็ต้องช่วยกันกด subscribe เพื่อให้ช่องเราถึงหมื่น subscribe นะฮะแล้วก็ช่วยกันจะได้เปิดโลกกว้างได้มากกว่านี้นะครับ อ่ะอีกอย่างอย่างวันนี้วันนี้มันจะมีมีน้องๆใน สวัสดีครับ โอเควันนี้คือมันมี น้องๆใน YouTube แบบว่าเฮ้ยพี่เรามาเล่นสวนทวีนารมณ์ไอ้เชี่ยตอนแรกก็คิดสวนทวีนารมณ์มันคือที่ไหนวะอ่าปรากฏว่าอ๋อมันคือเขาเรียกอะไรผมไม่รู้เรียกอะไรแต่ว่าที่ปกติที่เรียกผมเรียกตรงนี้ว่าสนามบาสสายสองเลยเออไม่รู้มันชื่อสายสองไหมแต่คือมันเป็นสนามหลวงสองผมก็เรียกว่าสนามบาสสายสองแล้ววันนี้ผมมีถ่ายที่ อะไรวะที่อัสสัมชัญอ่าแล้วก็เลยแบบในโรงเรียนมาเล่นไม่ได้แล้วเราก็เลยต้องหาสนามน่ะสนามบาสเล่นปรากฏว่าสนามเนี่ยเคยมาแล้วเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับเคยมาตอนนั้นคือแบบอ่ามามาก็คือแบบ คือคือ feel มันจะมี feel แบบนี้สมมติว่าเวลาเรามาเล่นห้าห้าที่อื่นใช่ป่ะ อ่าแล้วเราเป็นใครไม่รู้เว้ยเขาก็จะให้เราอ่ะไปอยู่กับทีมที่แบบ ไม่ค่อยมีใครเอาอ่าแล้วตอนนั้นก็คือแบบเราได้เราได้มาอยู่ทีมที่แบบ อะไรก็ไม่รู้อะเหมือนว่าแบบ เหมือนแบบเป็นคนที่แบบว่าทั้งสนามไม่อยากเล่นด้วยเหมือนเป็น feel ทีมเด็กอะเราก็ต้องไปอยู่ทีมนั้นอะเออแล้วพอเล่นเสร็จแล้วแบบโอ้รอโคตรนานเลยคนแม่งเยอะมากประมาณแปดเก้าทีมซึ่งวันนั้นก็เล่นเกมเดียวแล้วกลับบ้านนะครับส่วนวันนี้ก็ ดูทรงแล้วมาเล่นเกมเดียวแล้วกลับบ้านกัน เหนื่อยนะฮะโหแบบแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วต้องถ่ายคลิปอีกโคตรเหนื่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะหายเหนื่อยได้นะก็คือทุกคนต้องช่วยกันกด subscribe นะฮะเราจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็จะได้หายเหนื่อยจากการ ทำงานแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับผมประมาณนั้นโอเคตัด insert ไปดูน้องเล่นบาสดีกว่าคนเยอะมากที่นี่ ตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมงนะครับแต่ว่าคนเยอะจริง
ไอ้เดี๋ยวผมขอชมที่นี่อย่างหนึ่งที่นี่คือเด็กทุกคนแบบ คือถึงจะไม่ได้เล่นเก่งมากแต่ว่าทุกคนคือตั้งใจเล่นอะตั้งใจเล่นแล้วแบบทุกคนอยากอยากอยากจะเล่นบาสจริงๆอะอันนี้คือในความรู้สึกผมที่เห็นเขาเล่นนะเขาดูจริงจังเขาดูแบบไม่ค่อยรอแหละอะอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบกับสนามนี้มากเป็นสนามที่เด็กเยอะแต่ว่าทุกคนล้วนกันแบบตั้งใจเล่นนะครับผม
โอเคทุกคนคือวันนี้ผมชวนน้องมาด้วยเว้ยแล้วน้องผมก็เล่นแบบที่นี่ประจำนะแต่ไม่รู้ว่ามาตอนไหนนะมันบอกว่ามันจะมาเลยพี่ผมกำลังออกนะนี่ก็รอดูนะครับว่ากำลังออกของมันเนี่ยตอนนี้จะห้าโมงครับอีกห้าทีห้าโมงมาดูกันว่ากำว่าจะกำลังออกของมันอ่ะกำลังออก กี่โมงนะฮะก็จะถึงสนาม โอเคฮะตอนนี้เวลาประมาณ หกโมง เห็นปะตอนนี้ตอนนี้หกโมงครึ่ง น้องมันบอกว่า ผมกำลังออกแล้วพี่ตั้งแต่สี่โมงห้าสิบพี่สี่โมงห้าสิบนะฮะ ตอนนี้ ตอนนี้จะจะทุ่มแล้วตอนนี้หกโมงสี่สิบ ยังไม่มาเลยแป๊บหนึ่งของคนเรานี่มันไม่เท่ากันจริงๆนะโอเคเมื่อกี้ไปเล่นเมื่อกี้เราไปเล่นเอ่อทำสามมาแล้วสนุกอยู่นะแต่สนามแม่งลื่นชิบหายเลยแต่สนุกมาก
โอเคท่านี้มีสอนใน Tikkok นะครับไปตามดูกันได้
เฮ้ยโดนบล็อกนะ เฮ้ยเอาเกิน เวอร์เวอร์ ไม่ใช่ดิจ้างมานี่ โอ้ยเหี้ย สนามแม่งลื่นชิบหายเลยแต่ ทำไมทีมเราได้แต้มยากอย่าง ว้าว แต้มเรามาแล้ว โทษว่ะ ไอ้เหี้ยหาบาสไม่เจอ เวอร์เวอร์มาก เฮ้ย เซ็ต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  โอ้ยากอะ
โอเคครับ ที่ด่าน้องตรงนี้ก็คือน้องคนนี้แหละที่ผมรอมา สอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็คือรู้จักกันมา หก ปีแล้ว อันนี้พูดคุยกันตามปกตินะครับ งดดราม่านะครับ
เฮ้ย เท่เกิน เท่เกิน น้องโคตรแม่น สามแต้ม สี่ลูกเย็ดแค่ พลาดลูกเดียวยิงห้าเวอร์เกิน ยังไงบ้างครับกับการยิงสามแต้มสี่ลูกคนเดียวโดยไม่แบ่งใคร
เออไม่แบ่งเลยอ่ะเฮีย
ธรรมดาใช่ไหม
ปกติ
อะไรนะปกติ เออปกติอ่ะปกคือคือปกติยิงห้าลูกคนเดียวเกม เอ สวย เท่เกิน เฮ้ยเฮ้ยเท่เท่ เอ้ย สวย เฮียเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่วิ่งเหรอ เฮ้ยคมเกิน
เฮ้ยเข้าอ่ะ
เบลเบลเบลไปเชี่ยไปไหน เฮ้ยไม่ลงไม่ลง
เอาคนเดียวเออได้
คนมาสาย คนมาสายเฮียจำไว้นะครับ นัดสี่โมงมาเกือบทุ่ม โอ้ยเชี่ยเมื่อกี้คือ มันมากแบบว่าน้องโคตรแม่นสามแต้มยิงไปห้าลูกแต่ว่าลงสี่พลาดหนึ่ง เวอร์เฮ้ยแต่แต่ที่นี่เขาเล่นกันสนุกนะแบบถึง คือมันจะมีสนามสองสนามใช่ป่ะมันจะมีสนามแรกที่เล่นสามสามมันจะแบบสนามที่แบบเด็กเขาเล่นกันอีกสนามนึงก็คือสนามห้าห้าแต่ว่าสนามเนี่ย สนามฝั่งห้าห้าไม่ค่อยลื่นเท่าสนามฝั่งสามสาม
ฝั่งห้าห้าไม่ค่อยลื่น
ไม่รู้ทำไม แต่เออ จริงจริงจริงแต่แบบวิธีที่นี่เล่นกันไว feel แบบว่าเด็กเด็กมัธยมเด็กมหาลัยอะไรแล้วคนทำงานมาเล่นแต่แบบว่าฟิตกว่าที่อื่นเยอะมากซึ่งวิ่งกันตลอดถ้าเห็นในคลิปอะจะเห็นสังเกตว่าวิ่งกันตลอดเล่นฟาวแทบจะแบบ น้อย คือถ้าไปเล่นที่อื่นบางที่อ่ะมันจะมีแบบฟาวนู่นฟาวนี่ผู้ใหญ่เรียกฟาวใช่ป่ะแต่ที่นี่นิดหน่อยไม่มีใครเอานะครับนิดหน่อยคือไม่มีใครเอาผมสังเกตหลายทีละแต่ถ้าเกิดแบบฟาวแรงๆพอจริงๆอ่ะเอออย่างเงี้ยให้แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีประมาณนั้นคือจริงๆคือจริงๆตอนแรกวันนี้ plan ไว้ว่าจะไปเล่นสองสนามเลย วันนี้วันนี้จริงๆ plan ไว้ว่าจะไปเล่นที่นี่ใช่ป่ะส่วนสนามหลวงสองกับอีกที่หนึ่งก็คือสวน สวนอะไรบางแคแถวๆบางแคอีกที่หนึ่งกะที่แบบกะว่าถ้าไม่มีคนอ่ะจะมาเล่นเล่นสองที่เลยแต่สรุปว่าที่เนี่ยคนเยอะมากแล้วเล่นกันสนุกสนุกมาตั้งแต่สามสามยันห้าห้าทุกคนดูจริงจังกับการเล่น เออ เดือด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  แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากมาเล่นสนุกสนุกเดือดเดือดนะที่เนี่ยสวนหลวงสองคือตอนนี้สนามหลวงสองคือต้องมาแบบ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อันนี้เขาบอกว่าเดือดจริงลองมาลองมาถ้าอยากลองเดือดๆก็มาลองดูนะฮะ ผมว่า ถือว่าได้อยู่เอออีกอย่างคือที่เนี่ยสนามเนี่ยมันจะมีแบบ ผู้หญิงจะมีตั้งแต่ผู้หญิงยันเด็กเล่น ถ้าเกิดแบบใครแบบเป็นผู้หญิงเด็กเล็กแดงก็ลองลองมาจอยกันที่นี่ได้นะฮะเดี๋ยวลองตัดให้ดูว่ามีแล้วเล่นจริงๆปั๊บ ที่นี่เราไปปิดคลิปดีกว่าวันนี้เราจะไม่ได้ปิดคลิปเองเราจะให้คนอื่นปิดคลิปให้ ปิดคลิปให้พี่หน่อยฮะ ปิดอันนั้น ปิดคลิปให้พี่หน่อยครับปิดคลิปให้พี่หน่อย
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กด follow ด้วยนะครับ
ช่องช่องอะไรฮะ
ช่องนักบาสยูทูบเบอร์ครับโนหนึ่ง
โอเค โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับปั๊บ